สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนบาวโบโซลาเสียงแคนเล่ามาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะเสียงเจ้าแจ้วมาอีกแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาไหนไปวานยาสุไดเอาความขี้ข้านไปไว้ดอกเหตุแนวทางผู้ชมเอ๋ยนะฮะตอนนี้บาวโบยืนอยู่ที่ถนนกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันตกหรือว่า ฝั่งตะวันตกนะพี่น้องเนาะขอขออภัยหรือว่าถนนอ่า วงแหวนรอบเมืองกรุงเทพมหานครนั่นเองทางผู้ชมวันนี้บาวโบสิพาท่านผู้ชมขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศด้านบนเด้อพี่น้องเด้อนะฮะหรือว่าจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งถนน สิบสี่เลนพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือถนนที่จะมุ่งหน้าไปพูนพี่น้องเอ๋ยนะฮะตรงไปจะไปปทุมธานีออกไปบางปะอินหรือว่าออกไปอยุธยาออกไปสระบุรีออกไปคุณแล้วพี่น้องเอ๋ยบางน้อยหรือว่าไปทางซ้ายจะไปสุพรรณบุรีไปกาญจนบุรีได้อ้าวนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมื้อนี้บาวโบจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศด้านบนน้ำบาวโบอีกจักหน่อยนึงนะฮะแต่ว่ามื้อนี้บาวโบมากับไผพี่น้องเบิ่งเอา บาวโบมากับผู้ใดสบายดีบ่ไก่
สบายดีสบายดีบาโบสบายดี เอฟ ซี บาโบเด้อโอ้ยขึ้นฮอดเด้ขึ้นฮอด เอฟ ซี บาโบขึ้นฮอดอย่างสุดใจพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกคลิปหลายคลิปกับบาโบแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปถนนหนทางกับบาโบพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะให้บาโบพาเลาะเบิ่งแล้วก็พาให้ความรู้บ่ไกลว่าถนนเส้นนี้ไปฮอดไสไปฮอดไสไปถึงไสเนาะบาโบเนาะ ไปเลยเฮาไปหูไปขึ้นอยู่พุ่นเฮา
ไปบ่ไก่ สวัสดีทุกท่านอีกเทื่อนึงมื้อนี้บาวโบถือว่ามีโอกาสได้มาถนนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของตัวเองอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยก่อนหน้าที่ ได้เคยมาหลายต่อหลายเดือนนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้จะได้เห็นบรรยากาศของถนนเมืองไทยอีกแล้วโอ้โห มาฝั่งนี้ก่อนมาฝั่งนี้ก่อน โอ้โหทางผู้ชมเอ๋ยนะฮะตอนนี้บาวโบก็ยืนอยู่บนสะพานลอยนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะเลี้ยวไปด้านล่างก็จะเป็นถนนที่กว้าง เป็นถนนที่รถแล่นสัญจรสะดวกสบายเล่นไผเล่นมั่นช่องทางไผสองทางมั่นสองทางสิไปสองทางสิมาสองทางสิกลับสองทางสิเมื่อ <laughs> พี่น้องเนี่ยฮะมื้อนี้บาวโบเองก็ถือว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะนี่แหละคือเส้นทางที่อลังการสำหรับตัวบาวโบ นี่คือถนนสิบสี่เลนนะท่านผู้ชมนะฮะ บ่เสื้อบาวโบกับเบื้องด้านหน้าที่ละพี่น้องถ้าบ่เสื้อว่าถนนสิบสี่เลน ฝั่งนี้จะเป็นรถที่มุ่งหน้ามาตั้งแต่ ปทุมธานีนะฮะหรือว่ามาจาก สระบุรีนะฮะหรือว่ามาจาก บางปะอินนะฮะหรือว่ามาจาก สระบุรีบางน้อยอยุธยานครสวรรค์นะฮะหรือว่าปาโมกหรือว่าใช้กันแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะมาจากทางเหนือมาจากทางภาคอีสานนะฮะนี่คือถนนวงแหวนรอบเมืองกรุงเทพมหานครนี่คือถนนหมายเลขเก้า มาฝั่งนี้พี่น้องมาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ท่านผู้ชมมาฝั่งนี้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  <laughs> มาฝั่งนี้พี่น้องนี่คือถนนของเมืองไทยบาวโบเองเห็นแล้วกับบ่เบื่อเห็นแล้วกับบ่นายเห็นแล้วอยากเก็บภาพบรรยากาศไว้มาฝากตอนทุกท่านว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเฮาจะมาเห็นถนนหนทางของเมืองไทย ฝั่งนี้จะเป็นถนนที่จะมุ่งหน้าไปบ่าวไก่ตามมาเลยนี่ โว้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 เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นถนนที่มุ่งหน้าไป สุพรรณบุรีด้านซ้ายพี่น้องเอ๋ยตามถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์เนี่ยฮะตรงไปจะไปบางปะอินตามถนนหมายเลขสามสี่ห้าปทุมธานีนะฮะตรงไปอีกที่บางปะอินหมายเลขเก้าเพื่อจะออกไปทาง เชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสองนะพี่น้องหมายเลขสามสองขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนะฮะจะไป ทางภาคเหนือของประเทศไทยนะพี่น้องเอ๋ยโอ้โหบาวโบเองก็ถือว่าบอกไปแล้วก็ข้อแหบข้อแห้งนะ แต่บาวบาวโบบ่ได้มาผู้เดียวเด้มื้อนี้ มากับบ่าวไก่นะฮะอยากให้บ่าวไก่ได้เห็น ความอลังการและความตื่นตาของถนนเมืองไทยบ่าวไก่
สวัสดีครับป๊าดโทษพี่โหลงเอ้ยมันคืออีหยังนี่มันคืออีหยังนี่เกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้วหัวหน้า มันโพดโพ ละโอ้ยเบิ่งสิบสี่เลนพี่น้องเอ้ยป๊าดโทษ
เอานับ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 บ่เสือ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เลนพี่น้องเอ้ยเลนใครเลนมันทางฝั่งจะไปก็ไปฝั่งฝั่งจะกลับก็กลับ นี่แหละพี่น้องเอ๋ยคือถนนหนทางจะแบ่งแยกเส้นทางจราจรอย่างชัดเจน บ่ได้แล่นความเลนหรือบ่ได้แล่นสวนเลน นี่แหละพี่น้องว่าเป็นเป็นระบบระเบียบและพี่น้องเอ๋ยนี่ เป็นระบบระเบียบแล่นบ่ได้มีรถแบบสวนไปไปสวนมาสวนไปสวนไปสวนมาพี่น้องเอ๋ย โอ้โหพี่น้องเอ๋ย นี่แหละคือถนนประเทศไทยพี่น้องป๊าดโธ่ สอนเด้บ่โบยสอนเด้
ไปที่ไหน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยห้องแห้งเจ็บเบิดคอเลยพี่น้องเอ้ยตาย
มาฟังนี่มาฟังนี่พี่น้องเอ๋ย
ป๊าดโธ่
นี่คือเสน่ห์ของประเทศไทยบ่มีสายไฟกะบ่มาถึงกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเนี่ย นี่คือความที่มีเสน่ห์นะครับมีสายไฟเพื่อจะเป็นเอกลักษณ์ อีกบ่โดนอีกบ่ไกลเพิ่นจะเก็บไว้ใต้ดินแล้วสายไฟเส้นนี้ฝั่งนี้จะเป็นถนนที่มุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพมหานครนะโดยจะผ่าน
ว่า
บางใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะฮะและก็จะผ่านเข้าไปพุ่นแหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะ แถวแถวเพชรเกษมปทุมธานีได้ถนนเส้นนี้เชื่อมต่อไปพุ่นแหละพระประแดงสมุทรปราการนะฮะออกไปดาวคะนองไปนครปฐมนะฮะโอ้ออนซ่อนหลายออนซ่อนถนนเมืองไทย ฝั่งนี้ท่านผู้ชมจะเป็นรถที่มุ่งหน้าออกมาจากคุณพี่น้องเอ๋ยหลายเส้นทางที่มาจากทางภาคเหนือนะฮะหรือว่ามาจากนครสวรรค์และก็มาจาก สระบุรีได้พี่น้องเอ๋ยนะฝั่งนี้มุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพมหานครนะฮะหรือว่าจะมุ่งหน้าไปดาวคะนองมุ่งหน้าไปนครปฐมมุ่งหน้าไปเพชรเกษมนะฮะ หรือว่าเชื่อมต่อไปบางขุนเทียนนะฮะมุ่งหน้าขึ้นทางด่วนนะฮะทางด่วนมอเตอร์เวย์หรือว่าทางด่วนกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันตกเพื่อจะไปเชื่อมต่อกับกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันออกและสามารถเชื่อมต่อไปกรุงเทพมหานครบางนาตราดโอ้ไปได้เบิดพี่น้องออนซ่อนอีหลีออนซ่อนถนนเมืองไทยนะฮะตามป้ายบอกทางบางบัวทองเด้อพี่น้องเอ้ยด้านซ้ายถนนราชพฤกษ์เนาะพี่น้องเนาะ บาวโบเองอ่านตามป้ายบอกทางเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะถนนหมายเลขสามสองหนึ่งห้านะฮะก็ถือว่าถนนเมืองไทย บอกกันเลยว่า มาแล้วพี่น้องเอ๋ยบ่หลงนะถ้าเขาอ่านภาษาไทยออกฝากพี่น้องฟังลาวถ้าท่านไหนที่อยากจะมาเมืองไทยนะขับรถมานะอ่านภาษาไทยออกบ่หลงแน่นอนเอาบทเสื้อวันแน่นั้นโอ้ โหว่าไง ออนซ่อนอีดีพี่น้องเอ๋ยออนซ่อนถนนเมืองไทยนี่คือถนนสิบสี่เลนถ้าผู้ชมบ่เชื่อก็ลองนับเบิ่งเด้อฝั่งซ้ายและฝั่งขวาว่ามีจักเลนเนี่ยฮะนี่คือเกาะกลางถนนเก็บไว้สร้างไว้เพื่อจะเป็นทางด่วนภายในอนาคตภายภาคหน้า ปาดบอกกันเลยว่าเพิ่นมีการออกแบบมีการคาดคะเนมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ยเมืองไทย โอ้ ออนซ่อนหลายพี่น้องเอ๋ยออนซ่อนถนนเมืองไทยออนซ่อนรถที่แล่นไปแล่นมานะฮะออนซ่อนรถที่อยู่ทางด้านหน้าบอกให้เลยว่าการออกแบบการสร้างถนนของเมืองไทยได้สุดยอดอีหลีได้สุดยอดอหล่อ ได้สุดยอดกระเดียได้สุดยอดกระดอ มาฝั่งนี้พี่น้องมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเลี้ยวเห็นสายไฟเป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทย มาแล้วต้องพบมาแล้วต้องเห็น ทุกท่านเห็นถนนย่ามไหนกับบ่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะเห็นถนนย่ามไหนกับบ่นายบาโบเองเก็บภาพบันทึกฝากไว้ฝากตอนทุกทุกท่านว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยได้มาถนนเส้นนี้ของเมืองไทยนี่คือถนนหมายเลขเก้ากาญจนาพี่น้องเอ๋ยถนนวงแหวนรอบเมืองของกรุงเทพมหานครทางผู้ชมทางไหนที่มักคลิปของบาโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบสนับสนุนบาโบโดยการบอกกดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดีสวัสดีครับวู้วู้วู้ เบาไก่เบาไก่
สวัสดีครับ โอ้